สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธที่ YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะครับ ท่านที่เกิดในราศีตุลในห่วงช่วงเวลาเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรก็ติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่บอกว่าอาจารย์ผมไม่ทราบลัคนาจริง ต้องทำอย่างไร คุณสามารถติดตาม YouTube Channel ผมที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันอังคารนะครับ เราจะมีการตั้งดวงชะตาผูกลัคนาให้ฟรีไม่คิดสตุ้งสตางค์ใดๆนะครับผมเพื่อที่จะได้รับฟังรับชม ราศีของท่าน ในคลิปของผม หรือจะคลิปอาจารย์ท่านอื่นเราก็ไม่ซีเรียสใดๆก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ขอให้ท่านรู้ดวงชะตาแท้จริงเพราะเราต้องการช่วยเหลือนะครับ ทุกท่านไป สำหรับชาวราศีตุลในห่วงช่วงเวลาแรกเลยเนี่ยยังถือว่านะครับเป็นไปในจังหวะที่ผ่านมาแล้วเดือนนั้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นปฐมเกณฑ์เพราะดวงชะตาอยู่ในภพที่สามแต่มีนาคมเนี่ยเราก็ขยับขึ้นในเรือนพันธุแปลว่าตัวท่านเองก็มีโอกาสที่จะสร้างบ้านสร้างครอบครัวสร้างความรักเกิดขึ้น แล้วหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมดาวประจำตัวก็อยู่ในเรือนของพระราหูราศีกุมขยับเป็นปุตตะอีกมีโอกาสที่จะมีลูกมีหลานเกิดขึ้นอีกนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่ ความรักครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาใหม่นะครับดาวการเงินและดาวความรักของท่านนั้นนะครับคือดาวพระอังคารตอนนี้โคจรเป็นเกษตรอยู่แปลว่าเกณฑ์การเงินและเกณฑ์ความรักของดวงชะตาชาวราศีตุลเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันดาวพระพฤหัสบดีก็ทำมุมโยกหน้านะครับโคจรตั้งแต่สามมีนาคมเป็นต้นไปย่อมมีโอกาสที่ท่านจะได้รับการอวยยศหรือเจริญก้าวหน้าในหน้าที่หรือ มีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อขอทุนเรียนไม่มีทุนไม่มีงบท่านไปเรียนได้เลยครับรับรองได้งบได้ทุนแน่แต่การเรียนการสอนหรือการได้งบต้องเรียนในที่ไกลหรือต่างแดนสักนิดหนึ่งนะครับหรือโยกไปย้ายมาจะเรียนอยู่กับที่ที่เดิมที่เคยเรียนไม่ได้เด็ดขาดมีโอกาสจะอดสูง ในขณะเดียวกันดาวพระราหูก็โคจรอยู่ในเรือนของราศีมิถุนอันเป็นสุภะแก่ชาวราศีตุล แน่นอนพระราหูอยู่สุภะแปลว่าความสำเร็จชื่อเสียงดังนั้นพอพระราหูมาย่อมแปลว่าความมัวเมาเกิดขึ้นระวังจะถูกมีข่าวเช้าระวังจะถูกนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีตุลได้นะครับเพราะดาวพระราหูอยู่ในเรือนพระพุธก็เป็นคู่ศัตรูกันด้วย ย่อมมีโอกาสสิ่งที่ทำมาตลอดถ้าผิดพลาดครั้งเดียวรับรองข่าวเช้าแน่นอน มีสติสตังให้ดี คนที่เข้ามาใหม่ก็ให้คิดอ่านให้เยอะๆดีดีแน่แต่ขอให้คิดอ่านก่อนนะครับว่า เขามีเจ้าของไหมเพราะบางทีการทำผิดศีลธรรมรับรองว่ามันจะร้ายมากกว่าดีอย่างแน่นอนด้วยประสบการณ์ในขณะเดียวกันหลังจากกลางเดือนไปนะครับชาวราศีตุลย่อมมีโอกาสในเรื่องต่างๆนานาเช่นอาจจะมีโอกาสสะสมพระเครื่องเครื่องรางของขลังเกิดขึ้นมาใหม่หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบูชงบูชาเกิดขึ้นนะครับอันนี้ชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์โดดเด่นที่สุดมากกว่าใครๆเพื่อนเลยนะครับต่อมาเนี่ยดาวเจ้าเรือนสุภะและลาภะของท่านก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะยังไงยังไงตอนนี้เนี่ยโอกาสเรื่องมีลูกก็มีโอกาสที่จะมากกว่าใครๆหรือว่าตอนนี้จะรับลูกศิษย์ลูกหา ครูบาอาจารย์หรือท่านจะเปิดกิจการขยายงานตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีในชาวราศีตุลนะครับแต่จุดที่ค่อนข้างจะเสียในดวงชะตานั้นก็คือดาวเรื่องของลาภะไอ้พวกเกณฑ์ฟุกฟุกเสี่ยงโชคเนี่ยยากอย่าไปทำนะครับเสียมากหนึ่งคือดาวอาทิตย์โคจรเป็นห้าแก่ดวงชะตาเป็นพินทุบาทในหลักโหราศาสตร์หลังจากวันที่สิบห้าก็ย้ายราศีไปอยู่ในมุมอริอีกแปลว่าถ้าท่านเล่นมั่วๆซั่วๆไม่มีหลักเกณฑ์ท่านจะเป็นหนี้เป็นสินเพราะอริแปลว่าหนี้เป็นสินอุปสรรคปัญหาท่านก็จะมีหนี้มีสินบานเบอะผิดครั้งเดียวยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นก็ถือว่าเกณฑ์ร้ายนั้นก็จะได้ผ่านพ้นไปนะครับอันนี้ในหลักโหราศาสตร์เราต้องดูและพยากรณ์ไว้อย่างนั้น ครับลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถ สอบถามในกลุ่มไลน์ได้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตามที่เราสอนไปในข้อสงสัยเพราะเราสอนเสร็จเราก็ยังมีการ follow up ติดตามกันอยู่นะครับว่า แต่ละท่านสงสัยเป็นอย่างไรเพราะวันเสาร์ที่ยี่สิบหกและวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเราได้เปิดสอนที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนตรงพระรามเก้านะครับผม สำหรับท่านใดที่ถูกใจคำพยากรณ์ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาชาวราศีตุลทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ